แชร์ลูกโซ่ พัฒนาการผิดๆธุรกิจแอบแฝงที่เกิดขึ้นในธุรกิจขายตรง ภาพประกอบ แชร์ลูกโซ่ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของประเทศหลายครั้ง แต่ละครั้งก็มีผลกระทบกับผู้คนจำนวนมาก และมีมูลค่าความเสียหายมหาศาล แม้จะเรียกว่า แชร์ลูกโซ่ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การเล่นแชร์ เลยหากมันคือพัฒนาการผิดๆใน ธุรกิจขายตรง ซึ่งคำว่า ขายตรง พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อธิบายว่า ขายสินค้าโดยมีตัวแทนนำเสนอขายผู้ซื้อโดยตรง ไม่ผ่านร้านค้า ธุรกิจขายตรง ประเทศแรกของโลกที่เริ่ม ธุรกิจขายตรง คือสหรัฐอเมริการาวทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หลายบริษัทส่งพนักงานไปสาธิต แนะนำ ขายและอื่นๆโดยตรงกับผู้บริโภคในจำนวนนั้นมีบางบริษัทที่เป็นที่รู้จักของคนไทย ตัวอย่างเช่น บริษัทแคลิฟอร์เนียเพอร์ฟูม หรือบริษัทเอวอนโปรดักต์ในเวลาต่อมา ที่ผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก และทำการตลาดโดยการ ขายตรง ดึงดูดผู้หญิงจำนวนมากมาสู่แวดวงธุรกิจ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เอวอนสร้างยอดขายต่อปีมากกว่า สองแสน เหรียญสหรัฐ บริษัททัพเปอร์แวร์เจ้าผลิตภัณฑ์บรรจุและจัดเก็บอาหารที่ทำจากพลาสติก ในยุคที่พลาสติกยังไม่เป็นที่แพร่หลาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้บริหารทัพเปอร์แวร์ปรับกลยุทธ์การตลาดและการขาย โดยจัดโฮมปาร์ตี้ โฮมปาร์ตี้ สาธิตผลิตภัณฑ์และให้ลูกค้าได้ศึกษาสินค้าด้วยตัวเอง ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดีและยังจ้างบราวนีไวส์ บราวีไวส์ นักการตลาดชื่อดังมาออกแบบระบบขายตรงให้บริษัทและตัวแทนขาย เอส แอล เอ็ม ถึง เอ็ม แอล เอ็ม หากที่กล่าวไปนั้น การขายตรง ยังดำเนินการด้วย การจ่ายผลตอบแทนแบบชั้นเดียว เอส แอล เอ็ม Single Level Marketing แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทแอมเวย์แจ้งเกิดในตลาดขายตรงด้วย ระบบการตลาดหลายชั้น หรือ แบบเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนมีธุรกิจเป็นของตนเอง ทำให้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ เครื่องกรองน้ำและอื่นๆภายใต้ยี่ห้อ แอมเวย์ เป็นที่รู้จัก ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ธุรกิจขายตรงก้าวสู่ยุคของ เอ็ม แอล เอ็ม หรือระบบการตลาดหลายชั้นโดยแต่ละบริษัทนำระบบไปปรับเปลี่ยนรายละเอียดบางส่วนให้สอดคล้องกับสินค้าและนโยบายของตนเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จึงมีการก่อตั้ง สมาคมธุรกิจการตลาดแบบหลายชั้น เพื่อตอบรับการเพิ่มจำนวนของบริษัทขายตรงที่ใช้ระบบดังกล่าว ขายตรงในไทย ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ทัปเปอร์แวร์เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เอวอนก็เข้ามาตั้งบริษัทสาขาที่ ยี่สิบสอง ของตนเองในไทย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ แอมเวย์เข้ามาพร้อมกับระบบ เอ็ม แอล เอ็ม เมื่อมูลค่าของธุรกิจขายตรงเพิ่มมากขึ้นทุกปี บริษัทต่างๆจึงรวมตัวกันก่อตั้ง สมาคมขายตรงไทย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ขณะที่สินค้าจากบริษัทขายตรงเหล่านี้ก็มีให้เลือกใช้มากขึ้น เช่นนูสกิน เฮอร์บาไลฟ์ มิสทิน กิฟฟารีน และอื่นๆ ปี สองพันสอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เริ่มมีการประกาศใช้ พระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื่องจากเริ่มมีการระบาดของธุรกิจแอบแฝงที่เรียกว่า แชร์ลูกโซ่ ความแตกต่าง ขณะที่ธุรกิจขายตรง มุ่งขายสินค้าหรือบริการโดยตรงกับผู้บริโภค โดยผู้จำหน่ายอิสระ หรือตัวแทนขายตรง เป็นผู้นำสินค้า บริการไปอธิบายหรือสาธิตสรรพคุณกับผู้บริโภค ต่างจากธุรกิจทั่วไปที่ขายผ่านหน้าร้านหรือพ่อค้าคนกลาง ส่วน แชร์ลูกโซ่ มุ่งหารายได้จากการระดมเงินเป็นหลัก มิได้มีการขายสินค้าและบริการเหมือนธุรกิจขายตรง มีการสัญญา ปากเปล่า ว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนในรูปแบบต่างๆที่สูงช่วงแรกมีการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนตรงตามเวลาแก่ผู้ร่วมลงทุน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและกระตุ้นให้เกิดการชักจูงในการเข้าร่วมลงทุน ภาพ ผู้เสียหายมายื่นเรื่องร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ แชร์ลูกโซ่นี้เองที่กลายเป็นปัญหาในเวลาต่อมา เนื่องจากผู้ทำธุรกิจหลายรายใช้วิธีหลอกลวงประชาชน จนสร้างความเสียหายต่อธุรกิจโดยรวม